สวัสดีครับวันนี้ช่างเด่นจัดให้ Nissan Almera นะครับผม วิ่งดับ นะครับ เนี่ย วิ่งดับนะครับ Nissan Almera วิ่งดับ สตาร์ท 4-5 รอบติดอีกนะครับ ติดใหม่นะครับติดวิ่งได้อีกนะครับ นี่เลยปัญหานะครับ ตัวปั๊มติ๊กนะครับทุกรุ่นนะครับ เบนซิน อย่างว่าแหละ รุ่นนี้แกะง่ายนะครับแกะง่ายมากนะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรมาก ผมว่าดูสภาพดิครับนะ บางทีปั๊มติ๊กนี่ก็สำคัญนะครับเติม95 9อะไรก็บ้างก็ได้นะ ไม่ว่าเติมแต่ E20 เนี่ยนั่นแหละ ก็ทำให้ น้ำมันสะอาดขึ้นนะ อาการของ Nissan Almera รุ่นนี้นะครับ Nissan Almera วิ่งดับ จัดให้โดยช่างเด่นนะครับ ปั๊มติ๊กบอร์ดนะครับ ปั๊มติ๊กบอร์ดนะ ฝากกดไลค์ติดตามช่างเด่นด้วยนะครับผม อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ